สวัสดีครับ มาอีกแล้วครับ วันนี้เราจะมาสอน ฝึก บิดค้างคาวครับค้างคาว นี่ ค้างคาวครับ เรามาดูวิธีทำกันครับ ชุดนี้เราใช้ลูกโป่งหมด3ใบนะครับ สีขาวนี่เอาไว้ใช้เป็นลูกตานะครับ ก่อนอื่นเราทำลูกตาก่อนเลยครับ ทำลูกตานะครับ บิดเป็นหูหมีนะครับ2เม็ด แบบนี้ หูหมี แบบนี้นะครับเด็ดออกนะครับ แล้วก็จะได้เป็นลูกตานะครับวางไว้ก่อน ขั้นตอนต่อไป ตัวนะครับ เหลือไว้ประมาณ1กำมือนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับบิด2นิ้วนะครับ2นิ้ว แล้วก็มา1นิ้ว แล้วก็บิดเป็นหูหมีนะครับ แล้วก็มา2นิ้วครับ แล้วก็1นิ้ว บิดเป็นหูหมีนะฮะ แล้วก็ต่อด้วย1นิ้ว2นิ้วครับต่อด้วย2นิ้ว จะได้นี่ นะครับ แล้วก็ ลงมา2นิ้ว แล้วก็1แล้วก็2มาผูกข้าง การบิด ด้านหลัง อีก2เม็ดครับ2นิ้ว2เม็ด เอามาใส่ฝั่งนี้ ฝั่งนะครับแล้วก็บิด ไปข้างหน้านะครับ ตอนนี้บิดนะครับจมูก ขั้นตอนต่อไปเป็นส่วนปีกนะครับ3 นิ้วนะครับ ทำแบบนี้4 ครั้ง3 นิ้ว1 3 นิ้ว2 3 นิ้วลูกที่3นะครับแล้วก็มา1 นิ้ว นะครับ แล้วก็3 นิ้วลูกที่4ไอ้ลูกที่4มาใส่ละข้อต่ออันที่2นะครับ จะเป็นรูปสามเหลี่ยม แล้วก็3 นิ้วอีก1ลูกนะครับเอามาพันกับตัวจุกบนนี้ ครับ แล้วก็3 นิ้วเหมือนเดิมครับ เอามาใส่ตรงช่วง ตอนนี้ก็จะได้เป็นปีก ข้างหนึ่งนะครับ เสร็จ แล้วก็มาอีกหนึ่งนิ้วเล็กครับ เล็กๆเลยนะฮะ ล็อกเอาไว้ครับล็อกปีก ล็อกเป็นหูหมีอะครับ ล็อกเอาไว้นะหนึ่งเจ็ด อันนี้เด็ดออกนะครับ ค่ะ ใบนึงครับ เหมือนเดิมเหลือประมาณ1กำมือ เอามาล็อกข้างที่อยู่ตรงปีกนะครับ ด้านที่อยู่ตรงปีก เราก็จะบิดนะครับเม็ดเล็ก1 2 นิ้ว1นะครับ เม็ดเล็ก1 นิ้ว แล้วก็2 นิ้ว2 อัน แล้วก็เม็ดเล็ก1 นิ้ว แล้วก็2 นิ้ว จะได้แบบนี้2 1 2 2 1 2นะครับ แล้วก็ เอามาใส่ด้านหนึ่งครับด้านนี้ เอามาล็อกกับ ที่เราผูกไว้ข้างครับ โอเค ต่อไปก็ขึ้นปีกเหมือนเดิมครับ 3 4 ครั้งเหมือนเดิมนะครับ 2 3แล้วก็ขึ้น1 เมตร 1 นิ้ว แล้วก็ 3นะครับ มาบิดครั้งที่2แบบนี้ แล้วก็อีก3 นิ้ว ครับเอามาใส่ตรงหัวบน แล้วก็อีก3 นิ้วเหมือนเดิมครับ เอามาลงใส่ไว้ตรงปีกครับ เราอย่าลืมล็อกด้วยนะครับ อย่าลืมเม็ดเล็ก1 เม็ดนะครับ เม็ดเล็กนะครับ เม็ดเล็ก ล็อกลงไปเลยครับ แล้วก็เด็ดทิ้งครับ จะมีเศษเนี่ยอยู่2 อันเห็นไหมครับให้เรามาผูก เสร็จปุ๊บ เราจับคู่หลังนี้นะครับ คู่นี้ ใส่ลูกกระตานะครับ ใส่ไว้ไอ้ตรง ลูกใหญ่ ใส่ให้เป็นลูกกระตาแบบนี้คู่หนึ่ง แล้วก็มุดใส่ตัวสามเหลี่ยมด้านบนครับ ชุดนี้ ให้บิด1 รอบ ครับ แล้วก็พับแล้วก็มุดขึ้นมาข้างบนครับ มุดด้านที่มี ตัวที่เราทำเป็นจมูกไว้อะ ก็เอาลูกตาขึ้นก็จะได้แบบนี้นะครับ ตัวจมูกนี้ให้เรามุดกลับด้านนะครับ กลับ มุดกลับด้านมันจะได้เป็นเหมือนจมูกกับปากครับ อันนี้ให้บิดขึ้นบนนะครับ ดัดทรงให้เรียบร้อย เราก็จะได้ค้างคาวครับแบบนี้ นี่เขียนลูกตานะครับ เราก็จะเขียนตรงนี้เป็นขา ตรงนี้เป็นลูกตานะครับ แล้วก็ได้ค้างคาวแบบนี้นะครับ สีสวยๆหลายๆแบบนะครับ ถ้าชอบกดไลค์นะครับ ถ้าใช่กดแชร์เลยนะครับ กด Subscribe กดติดตามนะครับ เราจะได้ไม่พลาดชุดต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ